เตะ เตะเด็กน้อย เออ เออ เอา โอ้ เล่นอีหยังอันนี้ เออ เออ เอา โอ้ นักฟุตบอล ได้การ ได้การ เออ เอา โลลองกองมาใส่อีกบาดนี่ หลบรถ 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 หลบรถก่อน
ขายกันในราคาถูกๆ ค่ะ
ลองกองมาแต่ไส หลบรถเนาะ พี่ พี่ รถเพิ่นจะเลี้ยว
กิโลละ 30 บาท ซื้อ
เปียก หลบรถ
เพียง 50 บาท
ลองกองก็มาบัดนี้
100 บาทเท่านั้นเองค่ะ ลองกอง ลองกองรสชาติหวานฉ่ำเฉาะ
ลองกอง พี่น้องเอ้ย ลองกองกาเงียน 4 โล 100 ว่าซั่นเด้
ก็ยกมือดักกวักมือเรียกรถ
ลองกอง ลองกอง บ่แม่นมาให้ลองกองเด้
ขายกันในราคาถูกๆ ค่ะ
เออ เอา เล่น เล่น เล่น
กิโลละ 30
เออ
บาท ซื้อ 2 กิโล 50 บาท 4 กิโลเพียง 100 บาทเท่านั้นเองค่ะ เชิญได้เลยนะคะ ท่านที่อยากจะได้ลองกอง
เอา โอ้ย ทีมชาติใหญ่มันจะได้การบ่เนาะบัดนี้
เดี๋ยว มีอีก มีอีก สามารถ
บ่
แปะใส่กล่องได้
โอ้ เอา ต้นเขานักวอลเลย์ทีมชาติใหญ่ อ้าว
เท่านี้ละ แล้วเฮ็ดใส่กล่อง
เออ เออ เอา เฮ็ดได้เล่นแนวใด อ้าว มันก็ตกแตกเลยโทรศัพท์กู โอ้ย แตกเลย